เอาเรื่องแรกกัน
อ่ะถาม สามีสามีเรามาลงทุนนี้เราต้องดูบัญชีให้สามีไหมว่าต้องยังไงเท่าไหร่
เรื่องอะไร
ไม่ เขา เขาจบเศรษฐศาสตร์อะ เขาแบบ
อ๋อโดยตรง
เขาเขาโดยตรง อะไรอย่างเงี้ย เราเรื่องบัญชี ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะกว่าเรา อะไรกว่าเรา ก็เขาสามารถจัดการได้
หรือเราเป็นฝ่ายแบบว่าคุมงบหมายความว่าอนุมัติแค่นี้พอ
คือที่จริงอะกี้ก็จะรู้ว่า อันเนี้ยราคามันต้องแบบประมาณไหน อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะแบบ ก็จะคอยดูให้ว่า โอเค อันเนี้ยมันสมเหตุสมผลไหม
อ่าเป็นคนเคาะเป็นคนเคาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ใช่ แต่เราก็ไม่อยากจะแบบคุมงบแบบมากจนเกินไป เพราะเราเข้าใจว่า เออ บางทีบางอย่างมันก็ต้องใช้ตังค์อะเนาะ
ต้องลงทุน
เออมันก็ต้องลงทุน ใช่ มันจะแบบว่า อืม
อันนี้ถือเป็นธุรกิจครอบครัวได้ไหมคะกี้
คือที่จริงเป็น เป็นของเขาเลยอะค่ะ
อ่า
ใช่ ก็คือเป็นค่ายเพลงของเขา แต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ เราก็ ก็ช่วยเต็มที่ ใช่ อย่างแบบชวนเพื่อนชวนอะไร
ช่วยคัดศิลปินอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่
อืม
ๆ ๆ กี้ไม่ได้มีแบบว่าความสามารถทางด้านนั้นขนาดนั้น แต่ไอ้อย่างแบบจัดงานอิเวนต์ อะไรอย่างเงี้ย จัดงานอิเวนต์ว่า อะ ต้องมีอะไรบ้าง มันต้องมี backdrop นะ ต้องมีแบบนู่นนี่
อ่า
แสดงว่า
นั่น
ก็ถือว่า
คือเป็น
เพื่อนฝูง
ตำแหน่งเมียเมีย
สวัสดิการ
อะไรอย่างเงี้ย
ในห้างเหมือนกัน
สวัสดิการ
เมียไหนฮะ
เป็นเมียในห้าง
สวัสดิเป็นเมียในห้างหรือเป็นสวัสดิการ
เออ นั่นน่ะสิ เป็นสวัสดิการ
อ่า
ก็แบบ ก็เลยจะดูพวกอย่างเงี้ย ต้องมีกับข้าวนะต้องมีของแจกนะ
อ่า
ต้องมีนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อดู detail เล็กๆต่างๆให้เขา
อ๋อ ใช
เป็นหลังบ้านที่ด
่ๆ
ี
ใช่ มาเป็นฝ่าย entertain คนมา
เออตอนวันที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเปิดค่ายของตัวเองตอนนั้นเขาปรึกษาเราก่อนไหมคะกี้
อะไรอย่างเงี้ย คือที่จริงอะเขาก็พูดนานแล้ว เพราะว่าคือด้วยความที่ Hip Hop community อะค่ะ มันก็จะเหมือนแบบพี่น้องเอย อะไรเอย ถามกัน featuring กันไปกันมา มานู่นมานี่มานั่น อะไรอย่างเงี้ย เขาเลยรู้สึกว่าเขาอะอยากจะสร้าง community ก็คือเหมือนแบบเพื่อนฝูงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เวลามีอะไรมันก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้ เขาอะตอนแรกอะไม่อยากเรียกว่าเป็นค่ายด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้จะมาเอาผลประโยชน์จาก จากการแบบเอาเด็กมาทำ
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการแบบว่าเอาเพื่อนมาทำงานด้วยกัน เอารุ่นน้องมาทำงานด้วยกัน แล้วอยากให้แบบเป็นแบบหลากหลายสไตล์ ไม่อยากให้แบบว่าเป็นฮิปฮอปอย่างเดียว เพราะว่ามันสามารถที่จะแบบ cross กันไป cross กันมาได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่า แต่มัน <tsk> มันพูดยาก ถ้ามันแบบ มันต้องพูดว่าเป็นค่ายแหละ ไม่งั้นมันไม่เข้าใจอะมัน
อ่า ไม่งั้นคนงงเนาะ
ไม่งั้นคนงงใช่ เราก็เลยบอกว่า
เออ
ถ้างั้นน่ะก็เปิดตัวเป็น เป็น เป็น เป็นค่ายไปเลย เป็นค่ายเพลงไปเลย รับทำอะไรบ้างก็บอกเขาไปให้เขารู้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าแบบทำเงียบ ๆ อยู่มันก็ไม่มีคนรู้
เอออันนี้ถือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของเขาแล้วไหม
ถ้าสำหรับเป็นพรอเจกต์เพลงก็ถือว่าใหญ่ที่สุดที่ทำ
อืม พี่ปอเขามีความเครียดบ้างไหมคะระหว่างเตรียมงานเตรียมตัวต่างๆก่อนจะเปิดตัวเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเครียด แต่ว่าเหมือน detail มันเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ก่อน ก่อนที่จะทำอะไม่ได้คิดว่า detail มันจะเยอะขนาดนี้ แต่พอแบบงานถึงก็ "เฮ้ย อันนั้นยังไม่ได้มี เอ๊ะ แล้วอันนู้นใครดู อันนี้ใครดู" อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพนักงานเราก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบช่วยเหลือกันมา อะไร อะไรที่ไม่รู้ก็อาจจะแบบต้องแบบโทรถามเพื่อนว่าคนที่เขาเคยจัดอิเวนต์
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามเขาว่า "มันต้องยังไง ต้องอะไร" อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่วันนี้พอเขาทำมาก็
ใช่
สะท้อนตานะพี่พี่นิวอ่ะ
ที่ได้วาเลนไทน์ใช่ไหม
เออ อ๋อ ผมเข้าตา
อย่าสิ เดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้เอาอ
เออ
ยังไง อันนี้คือของขวัญ
ะ
ครบรอบเจ็ดปีเจ็ดกะรัต
วาเลนไทน์ครบครบรอบ
ครบรอบ คือที่จริงอะเรา เราอยู่ด้วยกันมา แปด ปีอะค่ะใช่
อา
อ๋อแปดกะรัต
ครบรอบแปด ปี
อา
เขาก็แบบ เออ อยากจะให้
ของขวัญหน่อย
เราคือกี้อะไม่ กี้อะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากให้ คือ คือเรามีแหวนแต่งงานอยู่แล้ว ที่ที่คุณพ่อซื้อ
อา
คุณคุณพ่อพี่ป็อกอะค่ะ
ค่ะ
เขาให้มา
อืม
แล้วก็มีแหวนที่แบบเอาไว้ใส่แบบง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอันหนึ่งปกติอะกี้จะใส่เม็ดอันที่เป็นอันง่าย ๆ อะ
อา
อันนั้นตลอด เพราะว่า ส อาบน้ำออกข้างนอกนู่นนี่นั่น เราก็คือจะใส่อันนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ต้องระวังตัวมากเนาะ
ใช่ ไม่ได้ต้องระวังตัวมากก็เลยใส่เป็นอันนั้นตลอด
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาอะไม่ได้เป็นคนแบบให้แหวนแต่งงานจากจากด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขา
เออ อ๋
เป็นเงินของ
อืม
อ
พ่อเขา
อา
เขาเลยอยากจะให้แหวนแต่งงานอะที่เป็นแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเอง
อา ในโอกาสครบรอบ
แล้วทำไม
ก็ใช้เวลาเก็บเงินอยู่
แปดปีไปเลย
แปดปี
แปดปี
อันนี้เอออันนี้มันแสบตากว่าแหวนแต่งงานว่ะ
แล้วทำ
เออ
ใหญ่กว่า
อะไรผมมันอะไรติดอีกแล้วนะกี้
อุ้ย
ไอ้
แล้วทำไมวันนั้นเขาไม่เอามาให้เองอ่ะเขาให้ผู้กองไอเอาเป็น messenger
ผู้กองไอซ์เขาเป็น เป็น เอ่อ คนหา เขาเป็นคนช่วยหา
อ๋อ
คือผู้ ผู้ชายเนาะก็จะแบบว่าไม่ได้รู้ว่าต้องแบบอะไรยังไง แต่พี่ แต่พี่ไอซ์อะเขาชอบ คือเขาเป็นคนชอบเพชรพลอยชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เขาก็เลยเป็นคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วตอนเขาซื้อให้เรานี่คือเขาบอกเราก่อนไหม
มันว้าว
หรือว่าเขาปรึกษาไหมหรือว่าเขาแบบเอามาเซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์
เอามาเซอร์ไพรส์เลย เอามาเซอร์ไพรส์เลยแต่เรา
อ๋อ แล้วตอน
เราอะไรก็ได้อะ เราแค่แบบเขาให้เราก็ happy แค่นั้น
ตอนนั้นยัง รีแอ็ก กับเขาเป็นไงบ้างคะ ตอนที่เขาเปิดออกมา
ตกใจเพราะว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้ อ่ะคือแน่นอนสมมติว่าเราคิดว่าเขาจะซื้อเวลาที่แบบแฟนจะซื้อของ
เออ
อืม
ให้ที่มันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนมากมันก็จะเป็นของที่มันสามารถใช้ด้วยกันได้
เออ
ของที่สามารถใช้ด้วยกันได้อย่างเช่นซื้อรถอ่ะซื้อนาฬิกามันแบ่งกันใช้มันจะอะไรใช่
เออ ซื้อของใช้ในบ้าน
กี้กี้รู้สึกว่าเอ่อเขาก็รู้สึกคุ้มอ่ะที่แบบว่าอ่ะเขาเสียเงินไปแล้วเขาใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
เออ
รู้สึกว่าเขาน่าจะแบบ ส่วนมากน่าจะเป็นอะไรอย่างนั้น
เออ
ก็เลยคิดว่า สิ่งเนี้ยไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาจะแบบจะซื้อให้เราเลย
อืม คาดไม่คิด ไม่คาดไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่คิดเลยเพราะว่ามันแบ่งกันใช้ไม่ได้
เออ
มันแบ่งกันใช้ไม่ได้แล้วก็ก็เลยคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ
ได้เห็น
แบบเซอร์ไพรส์แบบฮะ ซื้อให้เหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าของปลอม
ได้เห็นวันที่ได้ย้ายย้าย
ตอนแรกนึกว่าของปลอมคืออะไรของ
ใช่ตอนแรกคิดเอามา
นึกว่าเขาแกล้ง
จริงเหรอ
แกล้ง
อ
อ๋อ
คิดว่าแกล้งคิดว่าแบบของปลอมหรือเปล่า
า
เนี่ย
แกล้งฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กี่กะรัตอะกี้
ก็แถบๆนั้นล่ะค่ะ
แปด
อ๋อ
สิบ
แถบ
แปดไม่หรอ
แปดไปแล้วเหรอแปด
แปด
ๆแถบๆนั้นล่ะ
อ๋อเห็นบอกว่าวันนั้นได้มาก็คือย้ายไอ้วงที่อยู่นิ้วเดิมไปอีกนิ้วนึงเลย
แปดถึงสิบ
ย้ายเลยเก็บเลยโทษทีนะคะคุณพ่อ แปดปีกี้ไม่ได้ให้เขาแบบเป็นแปดปีอะก็แบบคือที่จริงอะเราก็บอกเขานะบอกว่าเราก็ทำงานเราก็อยากจะให้ของคืนบ้างแหละอาแน่นอนเนาะเวลาแบบแฟนให้ของเราเราก็อยากจะให้ของคืนอะไรที่เขาชอบเราก็แบบแอบมีแบบให้กรุบกริบแต่เราก็บอกว่าแบบพูดตรงๆเลยนะให้เท่านี้ไม่ได้หรอก
อ่า
เพราะว่าเราทำงานได้แบบว่ามัน
น้อยลง
มันก็ได้มันก็มีได้แต่อื้อฮือมันก็ มันก็เราไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้มีเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยอาเราไม่ได้มีเท่าเขาเราก็บอกเขาตรงๆว่าเออเราก็เราก็ทำงานทุกวันนี้ได้ทำงานหาแบบเพื่อซื้อของให้คุณสามีนะคะไม่ใช่อะไร
อ่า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  อ๋อเหรอ
<chuckles> ก็เราก็แบบอยากให้เขาคืนบ้าง
แล้วเราเราให้เขาเป็นอะไรคะ
ส่วนมากจะซื้อนาฬิกาให้
อ่าเพราะมันเหมือนมันมันเป็นเหมือนการลงทุนได้ด้วย
ก็เขาชอบด้วยหนึ่งเลือกจากของที่เขาชอบหนึ่งแล้วก็เป็นการลงทุนด้วยนะเราก็ไม่ขายอยู่ดีอะก็อย่าเรียกว่าการลงทุนเลย <chuckles>
เออ อืม เออ เออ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 
ก็อ่าส่วนมากจะเลือกเป็นของที่เขาชอบ
เอาที่ผมเขาตา
ไร
ก็ตาก็ตาบ่อยจังวะ เอ้ยเอาเปลี่ยนอ่ะ
เออ
อ่ะ
ค่ะ
อ่าดราม่าดราม่า
กับเรื่องราว กับเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องดราม่าตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
คนสุดท้ายแล้ว
เออเหลือคนใช้แล้วเดี๋ยวมาพูด
คนสุดท้ายแล้ว
ก็สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะกี้อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่ happy นะคะกี้ก็ต้องขอโทษสำหรับคอนเทนต์ที่เราอาจจะอุ๊ยโทษทีเราอาจจะคิดน้อยเกินไปหรืออาจจะแบบไม่ได้ดูให้แบบถี่ถ้วนไม่ได้สกรีนกันอย่างดีมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษแต่ส่วนในเรื่องของกี้อะกี้ก็ เหมือนที่กี้ลง ไอ จี อะเนาะเหมือนที่กี้ลง ไอ จี ขอแบบพูดตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่ากี้ไม่ได้พูดถึงเบลล่าแล้วตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากัน
ค่ะ
ทั้งในอดีตและปัจจุบันเราไม่เคยมีเรื่องกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีอะไรกันเลย
เออ
ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยที่ที่ที่กี้แชร์คือคือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแฉใครด้วยเราแค่พูดถึงประสบการณ์ที่เราเจอก็เหมือนบุคคลคนนึงอะค่ะว่าแบบว่าเราเอ่อในชีวิตนี้เราเจออะไรมาบ้างมันก็ต้องเจอทั้งคนดีทั้งไม่ดีทั้ง มันมันเป็นปกติของชีวิตคนคนนึงอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่าเราเคยเจออะไรบ้างแต่อย่างที่บอกว่าเราอะไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใบ้อะไรเลย
เออ
เราไม่ได้เราไม่ได้บอกใบ้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า
เราไม่ได้บอกใบ้ว่าอายุใกล้เคียงเราเราไม่ได้บอกใบ้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเราเราไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะ
เราก็ไม่ได้ชี้นำว่าเป็นใคร
เราใช่ใช่เราไม่เราเราเราไม่อยากจะชี้นำว่าเป็นใครแต่เราก็แค่เราก็แค่เล่าว่าเออเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทุกวันเนี้ยเราก็เราก็
เออ พี่กับเขาแบบ
แป๊บนึงนะพี่อาไปบอกเขาดัง
ข้างหลังอ่
ตอนนี้ตอนนี้ฟั
ขึ้นเหรอ
ะ
งกี้ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ประมาณสามร้อยแปดสิบแปดชีวิตอยู่ตรงนี้
ไม่ ไม่พี่อาไปบอกเขาดังขึ้น
อ่ะอ่ะ ต่อต่อแล้วตอนตอนนี้คือกี้ได้มีโอกาสได้แบบต่อสายตรงหรือคุยกับเบลล่าโดยตรงหรือยังว่าเอ้ยขอโทษนะ
อ่ะ เทปสองอ่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เบลล่าโดนพาดพิงอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงตัวเบลล่าเองอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
เออไม่ใช่เขา
ว่าไม่เกี่ยวอะไรใช่ว่าว่าสิ่งที่กี้พูดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเพราะอย่างที่เราบอกว่า มาเอ่ออยู่กันแค่สองคนแล้วเบลล่าก็รู้อยู่แล้วว่า
เออ
เราไม่ได้แบบ ไม่ไม่เคยไม่ได้เคยมีเหตุการณ์อะไร อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าก็เราก็มีส่งไปบอกเขา
เออ เออมีกังวลใจไหมกี้ว่าแบบว่าพอมันเป็นเรื่องราวเราโดนพาดพิงโดนโยงคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเราจะมีปัญหากับเพื่อนในวงการหรืออาจจะมองกันผิดไป
คือที่จริงของของกี้อ่ะของกี้ส่วนตัวกี้รู้สึกว่ามันแทบจะโยงอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ากี้ไม่ได้บอก
อืม บอกไป
กี้ไม่ได้บอกใบ้แล้วมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แค่สองคน
เออ
ใช่ก็เลยก็เลยก็เลย
อ๋อเรื่องที่จะมาโพสอะไรเงี้ยคือเราไม่อยากให้คนเข้าใจผิดไปมากกว่านี้
ใช่คือคือคนน่ะเข้าใจผิดเยอะเข้าใจว่ากี้อะพูดถึงเบลล่า
อืม
กี้ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่อ่ะ
เออ
ใช่บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทันแต่ว่ามันไม่ใช่จริง
เออ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่เราก็จะบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเรา
แต่อย่าไม่ใช่
แต่ใช่แต่ว่าเออ
ถ้าใช่เราก็จะไม่ปฏิเสธก็จะเงียบๆไป
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆค่ะอันนี้คือแบบยืนยันว่า
เออ
ไม่ใช่จริงๆ
แต่พอแต่พอในเทปมันนอกจากคำถามที่มันมีคำถามฝั่งของนิวกับใหม่คนก็เลย
เออ
ค่ะ
ไปมัดรวมกันว่ามันคืออีเวนต์เดียวกันหมดตรง
ใช่คนคนอาจจะคิดว่าเหมือนแบบว่าเราพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องหรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูเทปเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยดูที่แบบตัดมาเพราะว่าคำถามของกี้อะอยู่ท้ายๆเลย
ค่ะ
มันมันคนละคำถามที่แบบ
คนละ part
มันคนละ part คนละคำถามแยกกันอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอกลายเป็นประเด็นแล้วกี้เครียดไหมเพราะว่าก็จะโดนคอมเมนต์แบบแซะตลอด
คือเราก็ถามว่าเครียดไหมเราก็เอ่อเสียใจที่คนเข้าใจผิดอะเนาะเสียใจว่าคนที่เข้าผิดว่าคนเข้าใจผิดคิดว่าเราแบบว่าเอ่อคิดร้ายกับเขาหรือว่าแบบจะมาแฉคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่
ทำไรใคร
จะมาทำร้ายใครหรือจะมาแฉใครหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็เราก็มนุษย์คนหนึ่งอะเนาะเราก็มีการแบบ พูด เอ่อแล้วมันเป็น คือกี้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ของกี้
ที่เจอมาจริง
ที่ ใช่ที่ที่กี้เจอมาจริงๆถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเสียใจกับมันแต่ปัจจุบันเราก็แบบเราก็ไม่ได้เออเราก็ปล่อยผ่านไปแล้วเราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่าเออแบบเราก็เจอนู่นนี่นั่นมานะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็
ปล่อยผ่าน
ๆเออ
แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเราเราเราไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่น
อืม
นายกนายขอหรือแบบบ้านข้างบ้านมาพูดเมาส์อะไรอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของเราแล้วและอย่างที่บอกว่าเราอ่ะไม่ได้ ไม่ได้
ชี้นำ
ชี้ใช่เราไม่ได้ชี้นำเลยแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันแทบจะแบบ มันแทบจะไม่สามารถโยงไปได้เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ใบ้อะไรเลยอะ
ระบุว่าเป็นใคร
เราไม่ได้ระบุอะไรเลย อย่างที่บอกค่ะ
อย่างน้องใหม่เองเขาก็บอกว่าเขาเขาส่วนหนึ่งคือเขาดีใจมากว่าแบบเพื่อนที่ร่วมแก๊งวันนั้นที่ถ่ายด้วยกันคือทุกคนแบบว่าค่อนข้างเข้าใจเพราะเขาก็กลัวว่าเป็นความผิดเขาที่แบบเอาคอนเทนต์นี้มาลงอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็กลัวว่าเพื่อนจะเสียชื่อเสียงเพราะเขา
ก็เขา
เออ
อะไร
ใช่ เขาก็ เขาก็ เขาก็เครียด ค คือเขาอะเสพ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
เสพ
คอมเมนต์
โซเชียล
Social เสพ Social เยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ถามว่าเราดูไหม เราก็ดูนะ แต่ถ้าพอแบบถึงจุดหนึ่งที่มันแบบ ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ คือเราเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เราเข้าใจมาก ๆ เลย ไม่ได้เข้าใจ อย่างที่บอกว่า ถ้าแบบคนที่แบบเข้าใจผิด คิดว่าแบบว่าเราพูดถึงเบลล่า หรือว่าแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจ อะไรอย่างเงี้ย เรา วันนี้เราก็แบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันนะว่า คือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้ว เราก็ขอโทษที่อาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหลังจากที่มันมี viral ไปแล้วเงี้ยค่ะกี้เพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ในวงการหรือในคนในช่องเนี้ยโทรมาหาเราเยอะไหมพอคนมันแบบไปเดาว่าเป็นคนนั้นแน่เลยคนนี้เป็นเหตุการณ์นั้นแน่เลยเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ย
คือถ้าเพื่อนที่สนิท ๆ แบบสนิทจริง ๆ อะ ก็จะรู้อยู่แล้ว เพราะอย่างที่ใน ในนู้นก็มีบอกอยู่แล้วว่าเราอะอัดเสียงอะ
ในงานบอลแล้วมีใคร
เราอัดเสียงแล้วก็แบบมีแบบ
เออ
คือเอาตรง ๆ นะที่อัดเสียงนะไม่ได้เพื่อที่จะแบบว่า
discredit
มา discredit หรืออะไร แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัว แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะอัดเสียงเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้จำอะว่าอา
เออ
ในวันที่อยู่กัน สอง คนเขาไม่ได้น่ารักกับเรา เพราะฉะนั้นในวันที่แบบว่าเวลาผ่านไป กี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่กี้อะเป็นคนที่พอเวลาผ่านไปแล้ว คนคนนั้นมาแบบ "เป็นยังไง
เออ
เฮ้ย" ทำดีกับเราอะ
เออ
แล้วเราลืม
เออเออเออ
แล้วเราลืมอัดไว้อะเพื่อที่จะเตือนสติว่าอย่างโง่แล้วโง่อีกอย่างโง่
เออ
เตือนตัวเอง
ซ้ำโง่ซากใช่เพราะว่าเรา
เออ
มัน
อ่ะเข้าใจว่าอะไรสมมติกี้จะสมมติจะ
อืม
ใช่
เล่าให้คนอื่นฟังเดี๋ยวคนอื่นหาว่าเราแต่งเรื่องอีก
แต่ว่าเราอะไม่ได้ เราคือนอกจากเพื่อนที่สนิทจริง
ไม่ได้ไม่ได้มีความ
ๆ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจว่า เออ เพื่อนเราแบบไม่ไปพูดต่อ ไม่ไปอะไรต่อ แต่ว่าเราเองก็ยังไม่เชื่อหูตัวเองเหมือนกัน
อืมอืม
เราถึงขั้นต้องแบบว่ามาเปิดฟังอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ ฉันเข้าใจใน ส สิ่งเดียวกันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
เออ
ก็ แล้วเราหัวเดียวเราก็ไม่ไหวเนาะ เราก็ต้องให้เพื่อนมาแบบมาช่วยดูว่า
วิเคราะห์
วิเคราะห์หน่อย ช่วย ช่วยวิเคราะห์หน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันเจตนาการอัดเสียงนะตอนนั้นของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะอยากเอามาแฉอะไร
เออแชร์กัน
ใช่
หรือแบล็กเมย์
เลยถูกไหม
มัน ที่มัน
ไม่ใช่
เรื่องมันผ่านมาจะ สิบ ปีแล้ว ถ้าสมมุติว่าไอ้นั่นน่ะ เราก็คงแบบว่า
ปล่อยไปแล้ว
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือ คือ
เรายังร่วมงานหลังจากอัดเสียงเราร่วมงานกับเขาต่อไหม
เปลี่ยนโทรศัพท์ไปกี่รอบแล้ว
อะไรนะคะ?
พอเราอัดเสียงเสร็จหลังจากนั้นเราก็ยังร่วมงานกับเขา
คือที่จริงอะ หลังจากนั้นน่ะเราก็มีแบบร่วมงาน หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าเราอะรู้สึกว่า พอเหมือนเราเหนื่อยอะ เราพูดตรง ๆ เลยนะ เราเหนื่อย
อืม
เวลาที่แบบข้างหน้าแบบ
หน้าอย่างหลังอย่าง
อืมเป็นหน้า เออแล้ว แล้วพอแบบลงจากเวทีแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง หรือแบบพอไม่มีคนอยู่กัน
เออ
สอง คนแบบเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกเราเหนื่อยอะ เพราะว่าชีวิตจริง คือในชีวิตเราเล่นละครก็แบบ
เหนื่อยอยู่แล้วเป็นคนอื่นอยู่แล้วเนาะ
แค่แค่เล่นละครก็เป็นคนอื่นมา
เออ
ในวันที่ไม่เล่นละครอะ ขอเป็นตัวเองบ้างเถอะ
เออเขายังอยู่ไหมคะกี้
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็ก็คือไม่สนิทใจ
ไม่เราบอกแล้วไงว่าไม่ใบ้ไม่ชี้นำไม่ใบ้ไม่พูดวันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะเดี๋ยวหลุดไม่ได้
เออ ไม่ชี้นำ เออ
แต่คลิปยังอยู่ใช่ไหมคลิปเสียงยังอยู่ใช่ไหม
คลิปคลิปเสียงยังอยู่ใช่ไหม
เราก็เก็บไว้เตือนสติตัวเองค่ะ
ช่วยวิเคราะห์ไหม
ไม่ช่วยวิเคราะห์เนี่ย
พี่จะไม่ พี่จะไม่บอกใคร
หวังดีกับเราเจอเฉยเลยอ่ะ
กี้กี้กลัวไหมว่าการการที่ออกมาพูดตรงเนี้ยคนก็จะไปแบบพูดอีกแล้วว่าคนนั้นคือใครอะไรเงี้ย
ขุดอีก บอกเขามาแจ้งให้ทราบว่าไม่ต้อง
ไม่มีทางไม่คืออย่างที่บอกที่ไม่ได้ใบ้อะไรไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศไหนอะไรยังไงที่ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะกว่าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่า
อืม อืม
หรือทำงานอะไรเราไม่ได้บอกเลยเพราะฉะนั้นมันมันมันกว้าง
วางมา
กว้าง
มากมันกว้างมาก
แล้วกี้อยากยุติดราม่านี้ไงหรืออยากจะบอกอะไรคนที่เสพข่าวนี้หรือเขากำลังสนุกกับจอยกับดราม่านี้ไหม
พอเถอะ
เออพอเถอะ
เนาะให้มันจบ
เพราะเพราะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าอยากจะแบบ อยากจะอยากจะคิดไม่ดีกับใครอะไรเงี้ยเราแค่เล่าประสบการณ์ว่าเราเจออะไรมาบ้างเหมือนแบบเหมือนเราระบายกับพี่อ้อยพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เออ
นึกออกใช่ไหมกี้ว่าทุกคนอะทำงานมันก็ต้องมีแหละอ่ะมันก็ต้องมีบ้างว่า
เออแล้วเรื่องราวชีวิต
บอสไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่น่ารัก
อ่า
เป็นยังไง
อุ้ยคนนั้น take credit มันมันมีในทุกวงการอยู่แล้วเราก็แค่แบบ พูดในสิ่งที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้มันทำให้เราไม่เป็นตัวเองไหมพี่ถ้าหลังจากนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์หรือแชร์ประสบการณ์อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยมันทำแบบกลัวหรือคิด
เราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าเราก็เข้าใจมันก็ถือว่าเป็นการสอนเราเหมือนกันว่าบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะระตะ อืม เออ
ใช่ก็ถ้าถ้าถ้าไม่
แค่นะ
happy เราก็ขอโทษด้วยจริงๆ
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ก็ขอให้ผ่านไปเนาะให้จบเนาะ
โอเคค่ะ
ใช่เพราะเราไม่ได้ไม่ไม่ได้คือทุกคนที่ไปร่วมรายการวันนั้นไม่ได้มีใครมีเจตนาไม่ดี
โอเค ไม่ดี
ใช่
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บอก